สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม อี พี ที่สองร้อยสามนะครับพี่ อี พี ที่สองศูนย์สามนะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมมานำเสนอ ยี่สิบแปด รายการนะครับ รายการที่หนึ่งถึงรายการที่สิบเอ็ด รายการละ สองร้อย บาทนะครับ รายการที่ ยี่สิบสอง ถึงรายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรายการพิเศษนะครับพี่ รายการละ สามร้อย บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หก หนึ่ง สอง หก หนึ่ง หก แปด ไลน์ ไอ ดี ใช้เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า นะครับ สามารถแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มครับ มาเริ่มมาที่รายการที่หนึ่งเลยนะครับ รายการที่หนึ่งนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เนื้อเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สองนะครับ รายการที่สองนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ข้างเม็ดไข่ปลานะครับ เนื้อนวลนวลมันมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับพี่ เนื้อแก่งแก่งนะครับ ต่อไปรายการที่สี่นะครับ รายการที่สี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ด้านหลังจานยันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อแก่งๆเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่หกนะครับ รายการที่หกนะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงานะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะครับ รายการที่เจ็ดนะครับพระซุ้มกรเนื้อดินนะครับ เนื้อดินเก่าๆมันๆนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่เก้านะครับ รายการที่เก้านะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะคะพี่ เนื้อเก่าๆนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่สิบนะครับ รายการที่สิบนะครับ สมเด็จอกวีนะครับพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะครับ เนื้อนวลนวลมันมันเก่าๆนะครับพี่ หลังยันนะครับ เนื้อแตกลายงานนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อไปรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองนะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่ลงรักนะครับ เนื้อนวลนวลมันมันนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบสามนะครับ รายการที่สิบสามนะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับพี่ เนื้อพุนพุนแตกลายงานนะครับ มีมวลสารผุดขึ้นตามพื้นผิวนะครับพี่ ลงรักเก่านะครับ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่งหนึกนุ่มนะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบห้านะครับ รายการที่สิบห้านะครับ สมเด็จเก่านะครับพี่ลงรักนะครับ เก่าไม่ทราบที่นะครับ เนื้อแตกลายงานะครับพี่ ต่อไปรายการที่สิบหกนะครับ รายการที่สิบหกนะครับ พระเนื้อดินเก่าลงรักนะครับ เนื้อมันๆนะครับพี่ด้านหลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ พระเนื้อผงคุกลักนะครับพี่ เก่าไม่ทราบที่นะครับด้านหลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะครับ รายการที่สิบแปดนะครับสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ อกล่องหูบายสีนะครับพี่ ลงรักนะครับ เนื้อเก่าเก่าแก่งแก่งหนึกนุ่มนะครับพี่ เนื้อแห้งๆนะครับ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ พระผงสุพรรณนะครับพี่ เนื้อดินลงรักเก่านะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับ รายการที่ยี่สิบนะครับ พระ พระนางพญานะครับพี่ เนื้อดินเก่านะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับพระซุ้มกอเนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆนะครับพี่ ใส่ตลับพร้อมบูชานะครับ ต่อไปจะเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการที่ยี่สิบสองนะครับพี่ สมเด็จเผ่าหลังตะโล่นะครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงานนะครับ เลี่ยมกรอบเก่ามาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะครับ รายการที่ยี่สิบสามนะครับพระนางพญาเนื้อดินนะครับพี่ นางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่นะครับ รายการที่ยี่สิบสี่นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลังแบบนะครับพี่เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะครับ รายการที่ยี่สิบห้านะครับ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะครับพี่ หล่อโบราณนะครับ เนื้อเปียกทองคำนะครับ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับพี่ตอกโค้ดธรรมจักรนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะครับ รายการที่ยี่สิบหกนะครับพระเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อเก่าๆมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ พระสายวัดปากน้ำนะครับพี่ เนื้อผงนะครับ หลังยันนะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับพี่รายการที่ยี่สิบแปดนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ พระผงวัดพับนะครับพี่ พิมพ์วันทานะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ก็ครบทั้งยี่สิบแปดรายการแล้วนะครับดูและชอบดูถูกใจตรงไหนนะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับหรือแอดไลน์เพื่อนๆมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสวัสดีครับ